สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับนุช channel อีกเช่นเคยนะคะท่านผู้ชม วันนี้เอสพาท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาที่บ้านอาจารย์จะเขมรสุรินทร์นะคะ ท่านผู้ชม เพื่อมาขอตัวเด็ดๆนะคะ งวดก่อนก็สี่ห้าก็เข้าเต็มๆนะคะ งวดนี้แอดก็เลยไม่พลาดที่จะมาตามต่อ ก่อนที่จะไปตามตัวเด็ดๆนะคะ ท่านผู้ชมแอดก็ขอฝากช่องนุช channel ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ เดี๋ยวตามแอดมาเลยค่ะ
อาจารย์จะเขมรสุรินทร์ คุณผู้ชมนะครับการจุดธูปนะครับแต่ละครั้งหลายจุด หลายที่มาก น่าจะอยู่เกือบยี่สิบที่นะครับ
จงต่อกับตัวฤาษีทั้งหลายจนฟ้าทั้งหลายศักดิ์สิทธิ์ที่เคยมาสาธุ สักการะบูชา วันนี้ลูกชายมาขอทำพิธีเลขหวยงวดวันที่ สิบหก นี้ขอบารมีพระพุทธศรีร่างร้อยแปดตนที่อยู่หา ป่าหิมพานต์หากได้ยินเสียงลูกขออัญเชิญท่านทั้งหลายจงนิมนต์อยู่มาอยู่ในสถานที่มงคลแห่งนี้มาขอพิธีให้แก่ลูกในกาลบัดนี้เถิดสาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอหิมิมาเอหิมิมาเอหิมิมานินิมนต์จือจือจือโมเดอร์บัดสาธุ สรัญชังสาเสนังสะพันทุงนเรตังปริธานุภาโวสเมตังสเมตาปทันตาอาวิจิตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจรุเปกิเลสเทตขิมาเนที่เประเคจคาเมจรุหะนิเคพิติภุมาจาจุเทวาทังสังกาโลยตาทังกาโลยมตาทังกาโลยพันตาพุทธังวัตตวาคุงหังธรรมังวัตนาสังฆังวัตตวาคุนานุพระเจ้าขอรัตนาคุณพระศรีนารอบศรีนาลายแวกุหิสตุภพระศรีตาไฟกุพระศรีกาโสพระศรีกายภพศรีมงคลอีทังกาลนาสิทธิวิทยาอีน้ำคาพระเพิงพระพรายให้สุขเป็นเจ้าฟ้าธรรมาช่วยสปอนใจให้แก่ข้าพเจ้าครับการตัวตนปฏิบัติพระตนสันทั้งมาให้แก่ข้าพเจ้ากระบัดนี้เถิดอิติปิโสภควาข้าพเจ้าขออัญเชิญสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่เหนือเกล้าเหนือผมขออัญเชิญพระบังบาซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์ซึ่งมาอยู่เบื้องบ่าขวาขออัญเชิญพระแม่คงคาสเป็นน้ำลายขออัญเชิญพระพายลำปากขออัญเชิญพระนาคขอประกรรมดวงใจข้าพเจ้าสิ่งใดเมื่อใดปรูใดพรายใดให้มีไทยได้พระพลังขออัญเชิญพระน้ำพระศรีร่างร้อยแปดตนเดชะคุณครูเลิศล้ำคุณครูอยู่ในธรรมจะมาช่วยพรใจให้แก่ข้าพเจ้าพุทธังพิธรรมังพิหังสังฆังปิทิ โอมครูโรมามิขบ้ายอกอจรีด้วยยินดีของนกนกโคเต้าแต่งพระครูบาครูว่าในครูยาครูตำรับและครูตำดาวครูเวทมนต์คุณคาถาครูนโมกอขอกอกาครูอัครโลชาเลสมาข้าพเจ้าขออัญเชิญครูบาทั้งหลายนั้นเชิญมาชุมนุมสนุมการนามสติอันเป็นคนนี้อัญเชิญนิมนต์มาทั้งทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกทั้งสี่ทิศแปดทิศสามสิบสองทิศทั่วขาทิศหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน ข้าพเจ้าขออัญเชิญสิ่งทั้งหลายจงเปิดโชคเปิดลาภเปิดทางเปิดก็ให้ลุล่วงไปด้วยดีลูกช้างขอเลข ทำพิธีหวยงวดวันที่สิบหกนี้ขออัญเชิญทั้งหลายจงประทานพรเปิดโชคใหญ่ลาภใหญ่โชคลาภเงินทองจงไหลมาเทมาให้แก่ลูกได้พบได้เห็นได้เถิดสาธุสาธุขอให้พระพุทธเจ้าร้อยแปดตนจงประทานพรให้สำเร็จสำเร็จทุกประการด้วยเถิดสาธุ
ธุสาธุ
បើអោយជើងទៅក៏អោយឃើញឲ្យឡើងមួយធូបទៅបាត់សាធុបថាលេងวดวันที่สิบหกมาอ้อยก็อ้อยเลนองทูบนี่มันจะบ้าแต่บัทาอ้อยมันตีนก็อ้อยเลิงมวยจะบ้าอ้อยกรบตูเลิงโมตูนักอ้อยเลิงมวยบ้าเคยในบัดเออบัดสาธุบ จะบ้าก็คือทำมานอ้อยบัทาอ้อยเลงวดที่สิบหกนี่ก็อ้อยเคยอ้อยจะบ้าสาธุจริงครูโมนะบัดสาธุโม มันจะบ้าก็คือมันไม่จะบ้าโมใหญ่ก็คือคือกินมัน คือมันเป็นเล่เกิดอ้อยยัง បើថាគិតអយហើយបើវាច្បាស់ហើយគឺគេមកចូលដេសពចាប់យ៉ាងទៅពីណាដូចឡើងចាំดูทูบนี่นะ
ครับกัน
បើ ថាដេជ្រាឲ្យมันច្បាស់ក៏បាត់ទៅយកអាធូបផ្សេងមកថ្មី
การจัดจุดธูปเสี่ยงทายเนาะ ด้วยนะครับ ยังไม่มีตัวเลขขึ้นเลย ครับผู้ชมนะครับนี่ หมายเลขบัญชีของอาจารย์เด้อนะครับ อาจารย์จะเขมรสุรินทร์นะครับ หมายเลขบัญชีของท่าน
จัน
นะครับ มีไหมนี่ ชัดเจนเลยไม่มีเลยเนาะโอ้
ไม่มีเลยครับ
มีแต่เป็นห้าอันก่อนอาจารย์บอกว่าถ้ามีแตกไม่ครบแสดงว่าไม่ใช่
แต่ห้าไม่แตะแต่ห้าแต่ห้ายืนยืนยืน
ยืน
ห้าห้ายืน
ชัด
ห้ายืนชัดเลย
ชัดเลย
ห้าชัดตัวเดียว
ชัดตัวเดียว
ชัดตัวเดียวสองตัวไม่ชัด
สองตัวไม่ชัดนะอาแสดงว่าห้าวิ่งห้าเลยห้าล่าง ห้าล่าง แปดห้านี่ห้าน้อยมาบ่เนาะ
ครับ
ยังไม่ชัดนะครับคุณผู้ชมนะครับยังไม่ชัดอาจารย์บอกว่ายังไม่ชัด นะครับโอ้สาธุสาธุ
ชัดมากเลยครับ ธูปองค์กร อาจารย์
เนี่ย
อาจารย์บอกว่าวันนี้ เทียนที่จุดให้ไวมากเลยครับวันนี้
ไวไหมอาจารย์
หยดหยดใหม่
ครับหยุดไวครับทุกครั้งจะไม่หยุดนะครับ
หยด หยดไวแล้วก็เป็นพญานาคเนาะอาจารย์
ครับ
ซึ่งเคยเป็นไหมอาจารย์แบบรูปพญานาคแบบนี้มาก่อน
อ๋อไม่เป็นครับ
ไม่ค่อยเป็นเลยหรือว่าเพิ่ง
เพิ่งเพิ่งเป็นเนี่ยครับ
เพิ่งเป็น
ครับ
โอ้สาธุสาธุ
เป็นบุญตานะครับ
เป็นบุญตาเหมือนพญานาคตอนนี้มันจับจับงอนสวยมากเลย ดูดีๆนะฮะอาจารย์สวยมาก สวยมันแต่ก่อนอีกโอ้
สวยมาก
แล้วงอนนี่ไปหา
เดี๋ยวพอผมตั้งอันนี้ไปนะ
ไปหาอาจารย์ด้วยนะครับ เอาอีกรอบหนึ่งอาจารย์ไม่ยอมนะครับนี่ธูปเป็นที่สามนะครับ
เอาจนหินเลยนะครับ
ที่ เอาจนเห็นสามตัวอาจารย์บอกไม่ยอมนะจนเห็นสามตัวปูยังไงต้องให้อาจจะรอเวลา
แต่ให้อยู่ครับแต่มันอยู่ในทูบนี้แหละแต่ไม่รู้ว่าเป็นทูบตัวไหนครับ
ต้องเป็นสาม
หรือจะจุดทีเดียวหมดหรือเปล่า
อ๋อ อ่ะงั้นก็รอรุ่นนะครับคุณผู้ชมคลิปนี้ก็ได้ตัวนี้แต่คลิปหน้าเนี่ยรอได้ตัวเลขจากธูปเสียงทาย
ถ้าทูบนี้ยังไม่มีเลขใช่ไหมแต่ตัวเดียวนะ
โอ้ยอมยอม
อันที่สองไม่มีแม้แต่ตัวเดียว
ถ้าธูปนี้ไม่มีการโตอีก
ครับ
โอ้ เพราะว่าลงทุนแต่ละครั้งก็ใช้เวลา จุดธูปกี่ที่นะอาจารย์บูชา
ก็หลายที่อยู่ครับ
น่าจะไม่ต่ำกว่าสิบกว่าหรือยี่สิบ
ครับ
เยอะมากใช้ธูป
เดี๋ยวผมจะจุดให้ทิ้งไว้ทั้งหมด
โอ้
แต่ไหนก็จุดแล้วตัวไหนชัดก็ตัวนั้นนะครับ
ครับ
เอาต้องเอาตัวไหนชัดจะไหมอาจารย์
ครับมันเป็นตัวชัด
โอ้
หายตัวหนึ่งไม่ได้
ครับ อ่ะ
เพราะว่าถ้าหายตัวหนึ่งเพราะว่ามันชัดตัวเดียวมันก็จะตีเลขไม่ไม่รู้เลยว่าเป็นเลขอะไร
ครับ
อีกตัว
ครับมาที่นี่จะสงสารอาจารย์เพราะว่าใช้ธูปในการจุดบูชาปู่ บูชาเทพเทวา
เพราะว่าปูอะไรก็จะเป็นอย่างนั้นครับ
เยอะมากนะครับคุณผู้ชมก็นี่แหละครับ อ่าหมายเลขบัญชีของอาจารย์นะครับเก็บหน้าจอแล้วก็ส่งมาเป็นค่าธูปค่าเทียนด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับถ้าถูกโชคมีโชคมีลาภก็ ส่ง เพื่อเป็นค่าธูปค่าเทียนในการจุดบูชาปู่นะครับแล้วก็จะได้ ทำเลขให้ เอฟ ซี ได้ต่อๆเรื่อยๆนะครับจะได้มีกำลังใจทำนะครับ ว่าท่านก็ จุดหลายที่มากนะครับอย่างที่เห็นนะอย่างที่คลิปดูคลิปให้จบด้วยนะครับ
ถ้าลงลงสวยมันสวยชัดแต่ที่ห้าสามเนี่ยสวยมากเลย
ครับ
แปดแต่พี่ว่าแปดห้าสาม เรียงแปดห้าสามสวยสวย
แปดห้าสามเลยนะ
แปดห้าสามนะครับ
ครับที่ว่ามันเรียงแปดห้าสามสวยจัง
แปดห้าสาม
สวยสวยมากอาจารย์บอกว่า
แปด ห้าสามอันนี้ไม่มีเนาะอาจารย์แปดห้าสาม
ครับไม่มี
อาจารย์เขียนให้หน่อยแปดห้าสามบ่
ครับ
อาจารย์เลือกหลักๆที่สวยที่สุดเด่นที่สุดนะให้หน่อยฮะ
ตอนนี้ที่ว่ามันขึ้นมาเลขมันมาสวยครับ
อืมอันนี้ที่เลขสวยคือวงเล็บนี่ฮะ
ครับคือมันเรียงสามตัวครับ
เรียงสามตัวนะครับ
มันไม่ตัดตัวอื่นแทรกนะครับที่มันมาจบตอนนี้ครับ
โอ้คือมาตอนนี้มาเป็นเลขแปดห้าสาม
แปดห้าสาม
อ่ะคุณผู้ชมแปดห้าสาม
แคปหน้าจอไว้นะครับ
เอ๊ะห้าสามมันตรงกับเลขเมื่อวานนี้บวงสรวงถวายระฆังกับโคงเนาะ ห้าสามป่ะสามเอ้ยแปดสามป่ะ
แปดสาม
อืมแปดสาม
แปดกับสามตัวเดียวกันครับ
อ๋อแปดกับสามตัวเดียวกันใช่ไหม
ครับ
ครับ ยืนใหม่เอา
เอา เอามาชัดเจ๋วแล้วครับ
ให้ตัวไหนก็ให้ชัด ทูบตัวไหนไม่ให้ไม่ชัดก็ให้แตกออกไปอีก
ครับ
อ่าคุณผู้ชมถ้าคลิปนี้จบไปต่อคลิปหน้านี่เด้อดูให้จบทุกคลิปนะครับเพราะว่าคลิปจะยาวเกินจะประมาณสักสิบสองนาทีนะครับ สิบสอง สิบสามนาทีนะครับถ้าเลขเราดูเลขธูปเสียงทายจุด กี่ดอกแล้วครับเนี่ย
สามดอกแล้วครับผม
สามดอกดอกแรกก็ได้แค่
ตอนนี้ดอก
ดอกที่สี่แล้วครับ
ดอกที่สี่
ดอกที่สี่
เราดูเลขไหนชัด นะครับ อ่าโอเคครับคุณผู้ชมนะครับก่อนจบคลิปก็ขอดูนิดนึงนะเหมือนพญานาคจริงๆเนาะอาจารย์
ครับ
อืม
ถ้าดูเอาง่ายๆที่จะบอกเห็นไหม
ครับ
ถ้าดูจากไกลๆตรงนี้มันเลขแปดตรงนี้มันเลขห้า ถ้าดูจากโค้งตรงนี้ก็จะเป็นเลขสามที่ผมบอกถ้าดูจากไกลมันจะเป็นแปดห้าสามแต่มันชัด
โอ้ แปดห้าสามชัดมาก
ครับ
ถ้าเป็นสองตัวมีไหม
ถ้ามันสองตัวถ้ามันตีเอาแบบง่ายๆมันตรงนี้เห็นไหมที่ขีดตรงนี้มันบอกออกแบบห้าไงเนี่ยห้าขีดตรงนี้ก็เป็นห้าไง
เป็นห้า
ห้าห้า
ห้าห้ากับห้าสามอ่ะ
ครับ
สองตัวเป็นห้าห้าหรือห้าสาม
ครับนั่นแหละ
ถ้าวิ่งก็ต้องวิ่งห้า
ครับ
ครับ คุณผู้ชมนะครับขอบคุณคุณผู้ชมมากนะครับไปต่อคลิปหน้าอีกเด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับ
ชัดมากแล้วครับ
โอเคครับคุณผู้ชมนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมให้กำลังใจด้วยดีเสมอมาสาธุสาธุ
มองไกลมันชัดอยู่นะทุกเป็นแปดเป็นห้าแล้วก็เป็นสอง
เฮงเฮงรวยรวยสาธุสาธุ
อืม